มีปัญหาผิวเยอะมากๆเลยค่อนข้างดึก
นอน
นอนน้อยอะค่ะ ดูไม่ค่อยอิ่ม glow ผิวดูไม่ค่อยกระจ่างใส เวลาแต่งหน้ามันจะแต่งหน้าไม่ค่อยติดเพราะว่าผิวมันแห้ง สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสาวก Beauty Gadget แบบเค้กขอบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกได้เลยนะคะว่าเค้กอะเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเทคโนโลยี Beauty Gadget มากๆเค้กมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างหน้าเอยเครื่องผลักวิตามินเข้าผิว แล้ววันนี้ค่ะเค้กเพิ่งได้ไปลอง Beauty Gadget ตัวใหม่ที่ลองแล้วรู้สึกว้าวและชอบมากๆ อยากจะมาบอกต่อทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Nu Skin Boost แล้วก็มาพร้อมกับ Activating Treatment Mask Nu Skin Boost ageLOC ตัวนี้นะคะ กล่องนะคะเขาก็ยังจะมาพร้อมกับสายชาร์จค่ะ สายชาร์จแบบนี้วิธีชาร์จก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราแค่วางตัวเครื่องลงไปอะค่ะ ง่ายมากชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็นเดือนเลย ตัวเครื่องค่ะเขาบอกว่ารับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะคะ ขอพูดถึง ageLOC Boost กันก่อนเลยนะคะ ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเขามีสารสกัดจากดอก Daffodil นะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ปรับสีผิวทำให้สีผิวเราสม่ำเสมอ เทคโนโลยี ageLOC Blend ค่ะ ที่จะช่วยให้ผิวเราอะคงความอ่อนเยาว์สุขภาพดีนะคะ และ Plumping Blend ค่ะ สารสกัดจากแตงโม และที่สำคัญเลยก็คือ Hyaluronic Acid ค่ะ ที่จะช่วยเรื่องผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำดู glow ใสนั่นเองค่ะ พระเอกของเราเจ้าเครื่อง Nu Skin Boost ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยค่ะ เขาจะส่งกระแสไฟฟ้าระดับอ่อนๆนะคะทำการกระจาย Activating Treatment Mask ให้ทั่วผิวเลยค่ะ ยิ่งเราใช้ 2 ตัวนี้ควบคู่กันนะคะทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสนะคะ ดูชุ่มชื่น แล้วก็ยังปรับสีผิวให้สม่ำเสมออีกด้วยค่ะ
ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า
สดกว่าปลาในตลาดก็คือหน้าเค้กนะคะตอนนี้เรามาทดลองใช้เครื่อง Nu Skin ageLOC Boost ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการใช้ก็คือง่ายๆเลยค่ะ ใช้เวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราจะแบ่งใช้นะคะ ข้างละนาทีเนาะ1 2 3 ใช้ 3 ปั๊มพอนะคะ ค่อยๆแตะเดี๋ยวให้ขอครึ่งนี้ก่อนนะคะค่อยวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่สไลด์ขึ้นไปข้างบนแค่นั้นค่ะ เห็นไหมเราจะได้ยินเสียงเครื่องทำงานแล้ว ก็ทำการนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวนาทีเดียวผ่านไปเร็วมากเลย เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างกันนะคะ เกลี่ยๆมากไปให้ทั่วค่ะ เครื่องโดยสไลด์ขึ้น ง่ายมากๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ 2 นาทีผ่านไป เร็วมากเลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่แบบทำเป็นประจำทุกวันวันละ 2 นาทีตอนเช้าอะค่ะ ก่อนที่เราจะลงเซรั่มแต่งหน้าต่างๆนะคะ ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวคงความอ่อนเยาว์ทำให้ผิวเราชุ่มฉ่ำ glow อิ่มน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะว่าส่วนตัวเค้กเองเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก โดนอะไรนิดหน่อยคือแบบแดงผื่นขึ้นแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ได้ลอง ageLOC Boost ค่ะ ตัวเค้กเองเลยไม่แพ้นะคะ แถมยังรู้สึกว่าแบบหน้ามัน ฉ่ำ glow กระจ่างใสมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับวิธีการใช้โชว์ให้ดูคือใช้จริงใช้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการเก็บรักษาเวลาที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราแค่ใช้น้ำสะอาดอะค่ะน้ำเปล่าล้างตรงส่วนหัวขอย้ำนะคะ เฉพาะตรงส่วนหัวเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะล้างพวก ครีมตกค้างอะค่ะที่มันอยู่ในตรงส่วนหัวตรงนี้ค่ะ ไปเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ผ้าแห้งค่ะ เช็ดให้สะอาดเช็ดตามเครื่องทั่วๆเลย ขอบอกก่อนนะคะว่าเค้กเป็นคนหนึ่งที่นอนค่อนข้างดึกนอนน้อยอะค่ะ พักผ่อนน้อยทำให้เวลาเราตื่นมาผิวดูไม่ค่อยกระจ่างใสดูไม่ค่อยอิ่ม glow แล้วก็เวลาแต่งหน้ามันจะแต่งหน้าไม่ค่อยติดเพราะว่าไม่ผิวมันแห้งใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองเจ้าเครื่อง Nu Skin Boost พร้อมกับ Activating Treatment Mask Nu Skin Boost ageLOC ตัวนี้นะคะที่รู้สึกว่าทำให้เค้กอะแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผิวมันดู glow ดูฉ่ำน้ำอิ่มฟูมากยิ่งขึ้นด้วยอะค่ะ ผลลัพธ์หลังใช้คือชอบมากๆ อยากให้ทุกคนไปลองใช้กันค่ะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยดีจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย